คนแมงเอ้ย
อื้อหือ เพลงนี้ก็เต้นได้นะทุกคนซอยจุซอยจุ สามสองหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับวันนี้มา reaction กันต่อเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็นเพลงของอ่าเพื่อนบ้านเราประเทศลาวนะครับก็เป็นวันนี้เป็นเพลงของ อะไรเนี่ยเป็นเพลงของ ชื่อว่าซอยจุนะซอยจุ นะฮะแบกือแบกือนะช่องของแบกือนะครับ เป็นศิลปินที่สนุกสนานนะครับแล้วก็ ในช่องเนี่ย เป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสสนุกสนานมีความบันเทิงด้วยแล้วก็ถ่าย vlog ด้วยนะนะถ่าย vlog ไปด้วยถ่าย vlog ไปด้วยเที่ยวไป คือเอาเอาง่ายๆติดตามให้แฟนคลับได้ติดตามตลอดนะครับแล้วก็มีผลเพลงผลงานเพลงมาให้ดูได้รับชมมาตลอดนะครับโอเคมาให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้เลยแล้วกันนะเพลงซอยจุนะซอยจุก็เป็นแบบว่าอ่าเอาเนื้อเออเนื้อ อ่าเหมือนกับอ่า คนอีสานเขา นะทานกันอ่ะนะครับนะ แล้วก็อีทโปงลางอ่ะที่แบบซอยจุอ่ะเออนะตอนนะนะอีทนะตับแตกหรือเปล่านะฮะคนหนึ่งก็ดูตลอดนะ เชิญดารามา กินซอยจุตลอดนะครับแต่คนหนึ่งไม่กล้ากินนะบอกตรงของดิบเนี่ยแบบ โอเคไม่เสียเวลาเราไป reaction เพลงนี้นะครับซอยจุนะครับนะของแบกือนะครับพร้อมไปฟังกันเลยครับไป ไป
Ready and gentlemen back กึก
นี่
กึกกึกกึ
โอ้โหเนี่ยสนุกสนานจริง
ซอยจุ ซอยจุซอยจุเขามากินซอยจุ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 เขามากินซอยจุซอยจุ
ผมกินซอยจุ
ซอยจุซอยจุเขามากินซอยจุซอยจุ
นี่
ซอยจุซอยจุ อีก
ก็เป็นเพลงได้นะเนี่ยเออ
กินซอยจุปนกับเหล้าขาวนั่งข้างๆมีแต่ผู้สาวเวลาเมาเขาพากันยาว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 อ้าวกินซอยจุปน้กับเหล้าขาวนั่งข้างๆมีแต่ผู้สาวเวลาเมาเขาพากันยาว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 อ้าว
โอ นี่ สาวมีกับสาวพากันยาวๆ
อ้าว อ้าว อ้าวยกเหล้าขาวแล้วพากันยาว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 
เหล้าขาว เออมันต้องกับเหมาะกับเหล้าขาวจริงๆนะ
คนแมงเอ้ยเขาซอยเจ้าส่วนไอ้ซอยจุ
นี่ โอ้โหสนุกสนานมาก
แบกอีกอีก
นี่
แบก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 อีก ซอยจุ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 
คล้ายๆกับ อ่า
ซอยจุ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 
อื้อหือสนุกสนานจัง
ซอยจุซอยจุซอยเขาซอยเจ้าส่วนไอ้ซอยจุ ซอยจุ ซอยจุซอยจุซอยจุ
ซอยจุจุจุ
ซอยจุ ซอยจุซอยจุ
เอ้ ให้อาหารวัวอีก
ซอยจุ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 จุจุเขาซอยเจ้าส่วนไอ้ซอยจุมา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 กินซอยจุ แต่ละมื้อก็บ่เฮ็ดอีหยังมีแต่พากันนั่งซุ่มสอกซุ่มแซวของแก้มมันก็มีถูกแนวปิ้งบอกปิ้งแมวปิ้งหมาปิ้งไก่ผู้สาวก็มีแต่ขาใหญ่ๆฮะผู้สาวก็มีแต่ขาใหญ่ๆสี่เฮ็ดจังใดมันมีแต่ซ้ำนี้
นี่มีท่อนนี้ด้วย โอ้โห อืมเนี่ยบอกว่าแล้วสนุก
ซอยจุซอยจุซอยจุ ซอยจุซอยจุซอยจุเอาซอยเจ้าส่วนไอ้ซอยจุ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 เอาซอยเจ้าส่วนไอ้ซอยจุมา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 กินซอยจุมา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 กินซอยจุมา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 กินซอยจุ
นะแบกือเลยสนุกจะตาย โอ้โหดนตรี ดนตรีก็สนุกมาก
มากินซอยจุมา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 กินซอยจุ มากินซอยจุมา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 กินซอยจุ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 
เออสนุกมาก
คนแมงเอ้ยเขาซอยเจ้าส่วนไอ้ซอยจุ
เนี่ยดนตรีคล้ายๆกับ ไอเนี่ยแรปเปอร์เออเขาเรียกว่ายูทูบเบอร์ของไทยอ่ะนะ
แบกกือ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 
แจ็คแป๊บโฮอ่ะ
ซอยจุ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 
อือหือ
ซอยจุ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  คนแมงเอ้ย
อื้อหือ
ซอยจุซอยจุซอยจุ
เพลงนี้ก็เต้นได้นะทุกคนซอยจุซอยจุ
ซอยจุ ซอยจุซอยจุซอยจุ
เออ โหเต้นนี่ขับได้แล้วเนี่ย นี่
แบกกืออีกืออีกือ
นี่
อีกือ
สนุกดี เต้นได้ด้วยอ่ะทุกคน
คนแมงเอ้ยเขาซอยเจ้าส่วนไอ้ซอยจุ
นี่ โอ้โห สุดๆเลยเพลงนี้นะครับ ชอบชอบชอบนะ เห็นโอ้มีเพลงต่อเลยนะเนี่ยเป็นเพลงแบบเขาเรียกว่า รีมิกอะนะฮะเพลงนี้ซอยจุนะครับซอยจุก็เป็นแบบว่าที่บอก ตั้งแต่แรกนะฮะก็เป็นเนื้อมาหั่น อ่าซอยจุเนื้อดิบๆนะฮะมาซอยจิ้มกับน้ำจิ้มนะครับบางครั้งก็เอาอย่างอย่างอิทตลับตับแตกเออตับแตกหรือเปล่า อิทตับแตกหรอนะฮะเดี๋ยวคนอื่นจำไม่ได้นะแล้วก็ เอาเนื้อมาจิ้มแล้วก็เขาจะเอาอะไรนะนะ อ่าไม่รู้ว่าคนบอกดีน้ำดีแล้วก็ อะไรขี้เหรออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับที่ อีทเอามาโปะแกล้งดาราบ้างให้ลองทานบ้างนะครับแต่คนอื่นไม่กล้าทานจริงๆนะมันมันรู้แบบคาวๆหน่อยเนาะนะแต่คนอีสานนี่ชอบมากเลยนะนะครับ ก็เป็นเพลงที่สนุกมากอย่างที่คุณหนึ่งบอกนะฮะแบกือเนี่ยคือเป็นคนที่ แรปเปอร์ที่แบบถ้าได้ลองครั้งหนึ่งก็ต้องสนุกอย่างเดียวนะครับสนุกมีท่อนแรปที่ ทำให้ทุกคนเนี่ยอ่าสนุก ไปตามกันนะครับอือนะใครยังไม่ฟังลองฟังดูนะซอยจุนะครับแล้วก็ฟังหันเนื้อไปด้วยอย่างเพลงนี้บอกว่าซอยจุเนี่ยฮะซอยจุด้วยมีสาวด้วยมีเหล้าขาวด้วย ไปยาวๆนี่เหมือนเพลงนี้แหละ <laughs> ไปยาวๆไปยาวไปทำอะไรอ่ะแบกือ <laughs> นะเนี่ยเพลงศิลปินนะเพื่อนบ้านเราเนี่ยคนนี้แรงมากอ่าเป็นศิลปินที่อ่าไปกับอ่าเขาเรียกว่าไปรวมกับทีมอ่าแรปเปอร์นะนัดดาวอ่าใครบ้างนะอ่าที่ร้องเพลงใส่ใจได้แค่มองอ่ะนะครับนะคนหนึ่งจำชื่อได้หมดนะแต่มันติดที่ติดอย่างหนึ่งอ่ะนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เห็นล่าสุดก็มาประเทศไทยนะครับไปออกรายการแล้วก็ไปเที่ยวอ่าดาราภาคอีสานบ้างมาบุกกรุงเทพบ้างแล้วก็เห็นได้เล่นคอนเสิร์ตนะครับแต่ไม่มีคนดูนะเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ถ่ายลง YouTube ด้วยนะครับโอเคชอบมากนะครับเพลงนี้นะครับใครอยากฟังเพลงไหนนะให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหนก็แนะนำมาแล้วกันนะครับคุณหนึ่งก็จะ reaction เพลงนะครับนะว่างก็มา reaction เพลงนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามทุกคลิปของคุณหนึ่งแล้วกันนะคุณหนึ่งก็จะทั้งลงทั้งคลิป reaction ทั้งเที่ยวทั้ง vlog ไปไหนทุกที่เนี่ยคุณหนึ่งก็จะเก็บภาพบรรยากาศไว้นะครับนะหรือมีกิจกรรมก็จะถ่ายไว้หรือจะไปเที่ยวไหนก็ถ่ายไว้หรือไปกินอะไรที่น่าสนน่าน่าสนใจอ่ะก็จะถ่ายไว้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็ว่างกับมันนี่แหละฟังเพลง reaction เพลงไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกันนะแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามนะก่อนจะไปนะอย่าลืมกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินแล้วก็ทางเพจด้วย Kosol Teacher Channel ชื่อไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่เพิ่นตั้งไปแล้วอะนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะอ่าก็มีทั้งเพจทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะฮะ IG ก็มีนะเช่นที่เห็นนั่นแหละนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าอยากฟังเพลงไหนแนะนำมาแล้วกันนะครับสวัสดีเพียงแค่นี้วันนี้พูดติดขัดมากเลยนะนะสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ <laughs>